รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับรายการข่าวรูปแบบใหม่ที่เราจะนำเสนอการท่องเที่ยวอัปเดตแบบไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวที่กินเอามาเสิร์ฟไปถึงบ้านคุณผู้ชมเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ดูง่ายกระชับ ฉับไว ดูแล้วจบครบถ้วนในรายการนี้รายการเดียวค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคนไทยก่อน
ใช่ ตบมือให้เลยนะ คุณผู้ชมพวกเราเก่งมาก
ตอนนี้ก็แน่นอนครับด้วยความที่เราสามัคคีกัน
ค่ะ
และก็ยึดมั่นในการป้องกันตัวเอง
จริง
เราก็เลยปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัยก็คือการใช้ชีวิตแบบ New Normal ให้เคยชิน
กาดอย่าตกค่ะคุณผู้ชม
เริ่มต้นกันที่ช่วยเศรษฐกิจไทยโดยการไปท่องเที่ยวกันก่อน
เขาให้ท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วตอนนี้
ตอนนี้รัฐบาลมีโครงการล่าสุดนะครับกับโครงการเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันรัฐบาลครับ support ทั้งช่วยออกค่ารถ
เฮ้ย
ช่วยออกค่าโรงแรม
โอ้โห
ไปไกลหน่อยใช่ไหมช่วยออกค่าเครื่องบิน
จริงอะ
วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมาก
ค่ะ
ไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยทำตามกติกาขั้นตอนแล้วต่อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วบัตรประชาชนใบเดียวจบเลยเที่ยวสบายฟินๆเริ่มต้นที่แรกกันก่อนเลยครับเราจะพาไปที่ภาคใต้ของประเทศไทยครับนั่นก็คือจังหวัดระนอง
อือหือ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของท้องทะเล และก็ธรรมชาติบนฝั่งมากๆนะครับสถานที่แรกที่เราจะพาไปปักหมุดนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติแหลมสนนั่นเองครับ อุทยานแห่งชาติแหลมสนครอบคลุมพื้นที่บริเวณหาดแหลมสนหมู่เกาะใกล้เคียงมีเนื้อที่ประมาณ 196,875 ไร่หรือว่า 315 ตารางกิโลเมตรครับมีหาดที่ชื่อว่าหาดบางเบนครับซึ่งอยู่บริเวณที่ตั้งที่ทำการอุทยานแห่งชาติแหลมสนครับคุณโบครับ
ค่ะ
จะมีทิวของต้นสนขึ้นเรียงกันไปตามชายหาด
ค่ะ
และเป็นที่อยู่ของนกนานาชนิดครับนอกจากนั้นนะครับยังมีหาดทรายขาวละเอียดถ้าวันไหนแดดดีๆนะครับแสงอาทิตย์จะกระทบกับหาดทรายเม็ดเล็กๆละเอียดยิบยับเหมือนกับมีอัญมณีทอดยาวขนานไปกับท้องทะเล
คือดิฉันคิดถึงว่าตัวดิฉันใส่บิกินี่แล้วอะคุณกำลังแบบว่าทาผิวแล้วก็แบบแดดส่องลงมาเป็นแบบผิวแทนๆนะ
มันเป็นความสุขของสาวๆจริงๆ
ใช่ มันเป็นสวรรค์ของคนที่แบบชอบทะเลอะ
และที่สำคัญนะครับอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับยังมีหมู่เกาะกลางทะเลอยู่ทั้งหมด10เกาะด้วยกัน
โอ้โห
ซึ่งเราสามารถนั่งเรือหางยาวไปเที่ยวชมเกาะต่างๆได้ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน1ชั่วโมงแต่วันนี้ครับรายการของเราจะพาไปรู้จักกับ2เกาะกันก่อนเริ่มต้นจากที่ไหนดีครับคุณโบครับ
เริ่มต้นจากเกาะแรกนะคะนั่นก็คือเกาะกำตกหรือว่าเกาะอ่าวเขาควายค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเกาะนี้นะสวยมากมีธรรมชาติที่งดงามสมบูรณ์แล้วเขาบอกว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าเกาะอ่าวเขาควายล่ะก็ด้านหลังอะทางทิศตะวันตกของเกาะเนี่ยเป็นชายหาดค่ะที่โค้งติดกันเป็นรูปวงกลมตามแนวทิศเหนือทิศใต้พี่ๆชาวเรือเขาเห็นไงเขาก็เลยแบบว่า
ครับ อ๋อ
เหมือนเขาควายเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นเกาะอ่าวเขาควายค่ะคุณขานอกจากนี้นะคะบนหาดเนี่ยเขาบอกว่ามีปูเสฉวนอาศัยอยู่ด้วย แล้วตอนกลางคืนน่ะเขาบอกว่าเวลาที่ปูออกมาหากินน่ะก็จะมีเสียงปูเสฉวนแต่ว่าเอ๊ะเสียงปูเสฉวนร้องยังไงก็คืออันนี้ก็ไม่เคยได้ยินนะคะแต่ว่าคุณเจริญค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นคนใต้คุณเจริญต้องเคยได้ยินว่าเสียงปูเสฉวนร้องยังไง
ปูเสฉวนเหรอครับ
ตอบคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้
ชวน
เฮ้ย
ผมจะไปรู้ได้ยังไง
<laughs> ไม่น่าใช่นะชวนชวน
ผมจะไปรู้ได้ยังไงผมไม่ใช่ปูเสฉวนซะหน่อย
น่าเกลียดมากร้องฉวนฉวนไม่ได้นะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับใครรู้ว่าปูเสฉวนร้องยังไงรบกวนพิมพ์คอมเมนต์มาใน Facebook Fanpage หรือว่า YouTube หน่อยแล้วกันนะครับ
แชร์ความรู้ให้เราหน่อยค่ะคุณผู้ชม
รบกวนด้วยจริงๆครับอ่ะอีกเกาะหนึ่งครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับอยู่บนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแหลมสนนั่นก็คือเกาะกำกลางอีกชื่อหนึ่งชื่อเกาะญี่ปุ่นครับซึ่งเรียกว่าเกาะญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นเกาะญี่ปุ่น
ค่ะ เออทำไมอ่ะ
สมัยก่อนครับมีชาวญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็ได้เลี้ยงหอยมุกอยู่ที่เกาะนี้
อ่า
บางคนคิดไปถึงว่าเป็นทหารญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานทัพ
ค่ะ
เหมือนสมัยโกโบรินู่นนะ
อ่า
อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงหอยมุกไว้บังหน้า
อือหือ
เมื่อทางการเริ่มสงสัยก็เลยส่งกำลังไปตรวจดูซิพอเข้าไปตรวจเสร็จปั๊บคุณผู้ชมครับเจอจริงๆ
เฮ้ยที่ชาวบ้านเขาคิดไว้มันคือเรื่องจริงเหรอ
ไม่ใช่หนังสรุปว่ามีกองกำลังญี่ปุ่นจริงๆ
นี่ไง
แล้วเขาเลี้ยงหอยมุกบังหน้าจริงๆก็เลยจับกลุ่มได้ในที่สุด
นี่ไง
ชาวบ้านก็เลยเรียกเกาะนี้ว่าเกาะญี่ปุ่นครับซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาหมู่เกาะกำทั้งหมด
ค่ะ
รูปร่างของเกาะเป็นภูเขาเล็กโดยมีแนวชายหาดอยู่ทางด้านหน้าของเกาะครับมีหาดทรายขาวที่ละเอียดนุ่มเท้าแล้วน้ำทะเลใสจนมองเห็นพื้นทรายด้านล่างนอกจากนั้นยังมีแนวปะการังใต้น้ำครับให้ได้ดำน้ำชมความสวยงามของโลกท้องทะเลได้อีกด้วยซึ่งที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับจะปิดอุทยานในช่วงมรสุมตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะ อื ม
15 พฤษภาคมจนถึง 15 ตุลาคมซึ่งตอนนี้คือปิดอยู่
ค่ะ
ปิดเพื่อดูแลธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบเที่ยวทะเลผมแนะนำครับลองมาเที่ยวที่นี่มั่นใจเลยติดใจแล้วก็จะหลงรักอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมค่ะเที่ยวทะเลระนองกันแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องห้ามไปไหนเด็ดขาด เพราะว่าวันนี้ดูเราสองคนเนี่ยคุ้มที่สุด ทริปนี้นะ พาไปเที่ยว 2 ประเทศค่ะ
ว้าว
ยังไงล่ะ วันนี้นะคะ นอกจากมาถึงระนองแล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยพาไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน
นั่นคือ
อยู่ใกล้ๆเรากุ๊บกิ๊บน่ารัก นั่นก็คือประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองค่ะ
ไอ้ ครับ
วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปปักหมุดเที่ยวกันที่หมู่เกาะคอกเบิร์นหรือว่าหมู่เกาะช้างเผือกค่ะ เขาบอกว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเลอันดามัน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปกับทัวร์ของ Love อันดามันค่ะ โดยเราจะต้องไปเริ่มต้นกันที่ท่าเรือประภาคาจังหวัดระนองนะคะ ตอนแรกเลยก็ต้องไปตรวจสอบเอกสารการเดินทางต่างๆก่อน จากนั้นนะคะก็นั่งเรือไปยังท่าเกาะ2ของเมียนมาเพื่อยื่นเอกสารตรวจคนเข้าเมืองของประเทศเมียนมาค่ะ แต่คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราไปกับเลิฟอันดามันนี่นะ เราไม่ต้องทำอะไรให้มันปวดหัวจุกจิกจักจักเพราะว่าทางเลิฟอันดามันเขาจะอำนวยความสะดวกให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะค่ะส่วนเราทำอะไรนั่งอยู่บนเรือค่ะถ่ายรูปไป
ทำไมเขา เห็นไหม
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราตรวจเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อเลยค่ะ ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนิดๆเองนะคุณ เราก็จะถึงหมู่เกาะคอกเบิร์น โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ดูสีของน้ำทะเล นี่คือสีฟ้า turquoise สวยบริสุทธิ์มากๆค่ะคุณผู้ชม
ผมเชื่อว่าที่ธรรมชาติยังสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเขาดูแลดีด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวยังไปไม่เยอะมากมะ
อันนี้ก็เรื่องจริง อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่ห้ามพลาดก็คือดำน้ำดูปะการังครับ ที่นี่มีแนวปะการังยาวกว่า1 กิโลเมตร
โอ้โห
มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล อีกทั้งบริเวณนี้ยังสามารถพบเห็นปลาการ์ตูนได้เยอะแยะมากมายหลายสายพันธุ์ว่ายเวียนอยู่ใต้ท้องทะเลอีกด้วยหรือถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะทำกิจกรรมทางน้ำอย่างอื่น เช่น
ทำอะไรบ้างคะ
พายเรือคายัก เดินเล่นชายหาด
ค่ะ
เซลฟี่ ถ่ายรูป พร้อมกับชุดบิกินี่สวยๆ จากแก๊งของคุณโบ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะสะดวกแบบไหนเป็นแบบ one piece หรือว่า two piece อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากอาบแดดนะ เพราะว่าดิฉันชอบอาบแดดใช่ไหมคุณผู้ชม two piece นี่ต้องแบบสายเล็กๆนะคุณผู้ชมมันจะแซ่บมาก แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอุ้ยฉันไม่ชอบแดดก็ one piece โชว์ผิวเบาๆสวย
ไม่แต่เข้าใจ อันนี้คือเข้าใจจริงๆนะครับ เวลาสาวๆ มีความสุขกับการไปท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติมากๆ
ๆค่ะ เป็นเรื่องสำคัญ
โอเค เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
และทางเลิฟอันดามันครับ ยังมีการจัดเซตชุดอาหารให้เราได้ทานบนเกาะริมชายหาดอีกด้วยอ่ะแล้วที่สำคัญนะครับก็คือ 15 พฤษภาถึง 15 ตุลาเนี่ยจะปิด
โอเคหลังจากนั้น
หลังจาก 15 ตุลาก็คือวันที่ 16 เปิดเลย
16 เราก็ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องความสวยงามแบบนี้ใครก็อยากจะไปเที่ยว และไปเที่ยวแล้วอย่าลืมนะครับ ดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบนฝั่ง และก็ใต้ทะเลกันด้วยเนาะ
สำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ ยังอยู่ไปจนถึงลูกถึงหลานของเราในอนาคต
ให้เขามีอนาคตด้วย
ถูกต้อง
นั่นน่ะจังหวัดระนองก็อยู่ไม่ได้ไกลกรุงเทพและที่สำคัญไปถึงระนองปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะนั่งเรือแล้วก็แบบไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งอ่ะก็คือทริปเดียวไปสองประเทศก็คืออะไร
ง่ายๆเลย
คุ้มมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณโบครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปไหนกันครับ
ช่วงหน้านะคะตะเวนกินเช็คอินที่นอนเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตะเวนกินกันที่ร้านคุ้นลิ้นลิ้มลองเมนูจากครัวคนใต้แท้ๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่นอนกันครับที่โรงแรมน้ำใสเขาสวยใจกลางเมืองระนองนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการที่นี่จะได้อาบน้ำแร่ธรรมชาติจนหนำใจช่วงหน้าห้ามพลาด สนับสนุนโดย ทีพอตสูตรนมสดทุกหลอดผ่านทุกมาตรฐานความอร่อย คุณผู้ชมครับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวตอนนี้เรายังปักหมุดเที่ยวอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของการตระเวนกิน
หิวแล้วละสิ
เช็คอินที่นอน
น่ะ
คือผมไม่ค่อยสบายกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ
ทำไมล่ะคะ
คือผมจะทำงานไม่ได้เพราะว่ากลิ่นหอมของมะม่วงจากทีพอตนี่โอ้โห
ขายของเก่ง
จริงๆอยากกินแต่เราไปที่ระนองกันก่อน
<laughs> อยากกินใช่ไหม ใช่ค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตะเวนกินกันที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะกับร้านที่มีชื่อว่าคุ้นลิ้นเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นการตกแต่งที่โดดเด่นดูสนุกสนานชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเข้ามานั่งทานอาหารในร้านแล้วก็มาถ่ายรูปค่ะแต่ว่าเด็ดตรงนี้ค่ะเดินเข้าไปแล้วต้องสะดุดตาเลยนะตุ๊กตาไล่ฝนที่ห้อยอยู่เต็มร้านไปหมดเลยคุณเห็นไหมซึ่งตุ๊กตาเนี่ยมีความเชื่อมาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นการไล่ฝนขอให้อากาศดีทั้งวัน
อืม
เขาบอกว่าที่จังหวัดระนองนะคะเป็นจังหวัดที่มีฝนตกเยอะที่สุดเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเป็นเมืองฝน8แดด 4ทางร้านเนี่ยเขาก็เลยเอาตุ๊กตาเนี่ยมาแก้เคล็ดเพื่อเป็นการไล่ฝน
อืม ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นะคะเขาได้เปลี่ยนแล้วนะคุณเขาเอามาปรับเป็นกิจกรรมให้กับลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารที่ร้าน
น่ารักมาก
เขาเรียกว่าเป็นตุ๊กตาไล่ความโสด
เอา ผมจองตั๋วเครื่องบินเลยจะไปทำสัก10ตัว
คุณต้องพาดิฉันไปด้วยนะ
อาจจะหืม
นี่คุณค่ะตุ๊กตานี้เราสามารถตกแต่งลวดลายที่หน้าตาอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าคุณอยากจะแบบเขียนลายเขียนเบอร์โทรเขียนอะไรแบบฉันงงฉันเหงาทิ้งไว้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะหรือว่าจะเอากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกส่วนตัวก็ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะเราพูดถึงบรรยากาศร้านมาเยอะแยะแล้วไปชมเมนูกันบ้างกับเมนูแรกนะคะปลาทูทอดกะปิปลาทูเนี่ยเขาบอกว่ามาจากท้องทะเลอันดามันสดมากๆราดด้วยกะปิของดีเมืองระนอง
อืม อืม ไอ้ยา
คุณขาบอกได้เลยว่าฟินลืมโลกไปเลยล่ะค่ะเมนูต่อไปนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเมนู
ครับ
signature นั่นก็คือแกงส้มไข่ปลาริวกิวแล้วเขาบอกว่าไข่ปลาริวกิวที่นี่นะคุณเคี้ยวไปแล้วนี่จะแบบหนึบเด้งเด้งเด้งสู้ฟันเลยอ่ะ
โอ้โห
แล้วพริกแกงทางใต้เนี่ยทางร้านเขาก็โขกเอง รับรองได้เลยนะคะ ว่าได้รสชาติแกงส้มปักใต้แท้
แถวบ้านต้องแล่งว่าร้อยกับร้อย
ๆร้อยร้อยร้อยมาก
ร้อยจังหู้
ร้อยจังหู้ค่ะ
ต้องแล่งพันนีเลย
ค่ะ
เมนูต่อไปคือปลาหลุมพุกลุยสวนครับ เป็นปลาทะเลที่ชื่อว่าเป็นราชาปลาของคนจีนเลย
ค่ะ
ทางร้านนำปลาปรุงกับเครื่องปรุงสูตรพิเศษ ต้มนานแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว จนเครื่องปรุงเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลา มีกลิ่นหอมชวนลิ้มลอง รสชาติแถวบ้านบอกว่าร้อยกลมกล่อมตั้งแต่เข้าปากจนกลืนลงท้อง
เออ
จริง
เออชอบ
ตั้งแต่คำแรกจนลงท้องก็ยังอร่อยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงร้านคุ้นลิ้น
ค่ะ
อีกเมนูครับเป็นพิเศษเป็นเมนูเครื่องดื่ม เป็นใบเหลียงเอามาปั่น เป็นน้ำใบเหลียงปั่น รสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆลบภาพกลิ่นเหม็นเขียวไปได้เลย
ค่ะ
ใครที่ไประนองต้องหาโอกาสแวะไปลองชิมกันดู
คุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งความน่ารักนะคะ ของร้านคุณลินเนี่ยบอกได้เลยว่าเขามีอีกหนึ่งกิมมิคเอาไว้เอาใจคุณผู้ชมค่ะ ประมาณช่วงเที่ยงกับทุ่มหนึ่งจะมีพี่ๆพนักงานนะคะ ออกมา dance กันแบบนี้ค่ะ จะถือตะหลิว ถือกระทงกระทะมาตีโปกปากโปกปากแบบนี้ค่ะ ในระหว่างที่เราทานข้าวก็เพื่อเรียกรอยยิ้มเรียกความสุขให้กับคุณผู้ชม
จริงๆ ถ้าเกิดใครก็ตามที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Gravity of Love นะครับ มีฉากหนึ่งที่ไปอยู่ในร้านคุณลิ้น
ค่ะ เอ้ยดิฉันได้ดู
แล้วก็เนี่ย
ใช่
แล้วน้องเต้ยอ่ะที่เป็นนางเอกอ่ะก็ไปเต้น
ค่ะ เออ
ไม่มีตังค์จ่ายไปเต้น
ไปเต้นแลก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 ค่าอาหาร
แลกค่าอาหาร เอาละครับตระเวนกินกันไปแล้วต่อมาเช็คอินที่นอนกันบ้างครับ วันนี้เราจะพาไปแนะนำรีสอร์ทที่อยู่ในตัวเมืองระนองชื่อว่าน้ำใสเขาสวยรีสอร์ทครับ
โอ้โห
รีสอร์ทตั้งอยู่บนเนินเขาที่ลาดชันทำให้ที่นี่มีบรรยากาศที่สวยงาม มีออกซิเจนที่แสนบริสุทธิ์จากต้นไม้มากมาย อีกทั้งยังมีลำธารใสไหลผ่านด้านหน้าของรีสอร์ทด้วย
เขาได้ location ที่ดีมากนะรีสอร์ทที่เนี่ย
ดีมากๆดีมากๆนะครับ อีกทั้งในส่วนของห้องพัก
ค่ะ
ก็มีหลากหลายรูปแบบตกแต่งสไตล์เรียบหรู ให้ความรู้สึกสบายเหมาะกับการมาปล่อยใจพักผ่อนอย่างเต็มที่
อื ม ค่ะ
บางห้องมีระเบียงส่วนตัว มีอ่างอาบน้ำส่วนตัว
นี่ไง
ส่วนบางห้องเราจัดจากุชชี่ให้เลย
โอ้โห
จุดเด่นของที่นี่นะครับ น้ำที่ใช้ในรีสอร์ททั้งรีสอร์ทเป็นน้ำแร่ระนองของแท้จากบ่อรักษาวานิชภายในโรงแรมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายครับ รวมถึงมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งเผื่อใครอยากจะไปกระโดดตุ้มกลางแจ้ง
ดิฉันจองเลยอันเนี้ย
แน่นอนที่นี่ถือว่าเป็นที่พักที่ตอบโจทย์ของนักท่องเที่ยวทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะโสด ไม่ว่าจะไปเป็นคู่
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปก่อนแต่งงานเพิ่มบรรยากาศ
อืม
หรือแม้ว่าจะไปเป็นครอบครัว เพื่อดูแลบรรยากาศกระชับความเป็นครอบครัว ทำได้ที่นี่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเที่ยวครบรสกับเอฟธัญนพนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณลุงเอฟต้องพาเราไปเที่ยว
ใช่
แต่บังเอิญว่าช่วงนี้ยังคงอยู่ในสถานการณ์ของโควิด -19 ตอนนี้ถึงแม้จะปลดล็อกแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าการไปทำกิจกรรมเป็นกลุ่มที่มากกว่า10คน15คนเป็นสิ่งที่เรายังไม่ควรทำเพราะว่า
ค่ะ อืม ยังไม่ไปดีกว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดทำไปมันคือการ์ดเราจะตกซะก่อน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะปรับเปลี่ยนมาเป็นการแนะนำเพจท่องเที่ยวแทนครับเราขอแนะนำเพจนี้ครับระนอง239เป็นเพจที่แนะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับจังหวัดระนองครับ
และช่วงของฝากห้ามพลาดก็เช่นกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเพจภูษาลักษมี ที่เขานำเสื้อผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะมาตัดเป็นชุดต่างๆ เป็นการดีไซน์ร่วมสมัยช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย Smile Life 99.5 กลับมาอัปเดตข่าวสารการท่องเที่ยวกันต่อครับตอนนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดระนองกับการปักหมุดเที่ยวที่ต้องปักหมุดจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
-19 ที่เรายังคงต้องแข็งแรงในเรื่องของการมีการ์ดไว้อยู่นะครับ
กาดห้ามตกค่ะคุณผู้ชม
คุณโบพูดถูกต้องมากๆเพราะฉะนั้นคุณเอฟธัญนพยังไม่สะดวกไปลงพื้นที่
เขาแก่แล้วเกิดไปตกไปติดโควิดนี่จะรักษาลำบาก
โควิด -19 ทำร้ายคนแก่ก่อน
ใช่ค่ะ
เราเป็นห่วงคุณเอฟ
ใช่ค่ะ
เว้นคุณเอฟไว้สักคนหนึ่งนะครับเพ่ราะฉะนั้นเราขอเปลี่ยนมาเป็นช่วงแนะนำเพจท่องเที่ยวชั่วคราวครับเป็นเพจระนอง239
คะ เพจระนอง 239 นะคะเป็นเพจที่บอกเล่าเรื่องราวในจังหวัดระนองไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีงานเทศกาลสถานที่เที่ยวฮอตฮิตร้านค้าเก๋ๆเขาบอกหมดเลยค่ะ
และโพสต์ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือชุมชนหาดส้มแป้นครับชุมชนที่ยังมีเสน่ห์เรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างเช่นการร่อนแร่นี่
ค่ะ อืม
เขาร่อนแร่แบบธรรมชาติจริงๆสมัยก่อนที่นี่จะมีคนจีนเข้ามาทำงานเหมืองแร่ครับแล้วก็แร่ที่เจ้าของเหมืองไม่ต้องการแล้วเนี่ยก็จะปล่อยลงมาในคลองชาวบ้านก็มาร่อนต่อ
ค่ะ อ่า
ปัจจุบันเหมืองแร่นี้ไม่มีแล้วแต่ก็ยังมีชาวบ้านทำอาชีพร่อนแร่อยู่ดีครับ
ค่ะ
และก็เหลือเป็นกลุ่มสุดท้ายของจังหวัดระนองแล้วด้วย
ปัจจุบันบริเวณที่ชาวบ้านเขาร่อนแร่กันเนี่ยก็คือหาดคลองส้มแป้นจะเป็นแร่ปลายสายแร่ที่เกิดจากการชะล้างบนภูเขาส่วนแร่ต้นสายจะอยู่บนภูเขาที่เป็นแหล่งแร่จริงๆขั้นตอนการหาแร่นะคะเริ่มแรกเลยผู้ชายเนี่ยจะต้องทำการเซาะร่องหินก่อนจากนั้นเนี่ยก็จะเอาเหล็กเนี่ยงัดเอาก้อนหินใหญ่ออกไปเพื่อทำทางให้น้ำเป็นร่องหลังจากนั้นนะคะก็จะใช้อุปกรณ์ที่ทำจากหวายเนี่ยตักก้อนหินเล็กๆออกไปเพื่อให้เวลาเราร่อนแร่เนี่ยค่ะจะได้ง่ายขึ้นต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นคิวผู้หญิงมาทำการร่อนแร่ค่ะซึ่งแร่ต้นสายเนี่ยจะได้แร่ที่มีคุณภาพดีกว่าแล้วก็ปริมาณเยอะกว่าถือเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถไปร่อนแร่แบบนี้ได้เลยแต่ว่า จะต้องก้มตัวแบบนี้ตลอดเวลาคนร่อนก็ต้องร่อนเป็นดูแร่เป็นนี่ถ้าเกิดเป็นอย่างเราๆนะครับยังไงก็ดูไม่ออกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ถ้าดิฉันถนัดร่อนแร่อย่างเงี้ยฉันไม่ถนัดนะเดี๋ยวฉันถนัดแบบร่อนฮูลาฮุกอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็สู้ตายอยู่นะ
มันคนละแบบคนละแบบอันนี้เราเหวี่ยงช่วงนี้
อ๋อเหรอ เอาก็นี่ไงฮูลาฮุกฮูลาฮุกไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ ไม่เป็นไรคุณอยู่เฉยๆดีกว่าผมสงสารคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปสักครั้งหนึ่งจะยังไง
อ้าว ก็ไปสิคะที่ฉันอยากลองนะคะเพราะว่าถือเป็นวิถีชีวิตโบราณที่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีน้อยลงแล้ว
ครับ คุณผู้ชมครับชุมชนหาดส้มแป้นยังมีกลุ่มเซรามิกโดยวัตถุดิบหลักก็คือดินขาวของชาวบ้านหาดส้มแป้นก็จะเป็นชุดกาแฟจานรองใบบัวเริ่มต้นไอเดียเนี่ยมาจากสมาชิกคนหนึ่งเอาใบบัวที่บ้านมาทับเป็นแบบแต่พอทับได้ไม่เกิน2ครั้งใบบัวก็เละปัจจุบันชาวบ้านก็เลยเปลี่ยนมาพิมพ์ยางแล้วใช้ได้นาน
ดีจังเลยค่ะคุณ
นักท่องเที่ยวที่ไปซื้อกลับบ้านเป็นของที่ระลึกได้อีกหรือทำเองเจ้ากลับบ้านก็ได้เช่นเดียวกัน
แน่แหละนี่แหละนี่แหละถ้าดิฉันไปทำนะดิฉันก็จะเอากลับบ้านมาเป็นที่ระทึก
ระลึก
ที่ระลึก
<laughs> และที่บ้านหาดส้มแป้นครับก็ยังมีจุดชมวิวที่เราสามารถมาชมวิวทะเลหมอกได้ซึ่งเขาบอกว่าสามารถดูได้เกือบทุกช่วงฤดูเลยนะครับแล้วมากไปกว่านั้นครับอย่างที่คุณโบบอกไว้ตอนต้นระนองเป็นเมืองฝน8แดด 4ยังมีที่พักรวมถึงเมนูอาหารท้องถิ่นแสนอร่อยรอต้อนรับนักท่องเที่ยวรับรองหลงรักที่นี่แล้วอยากกลับไปอีกแน่นอนในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจระนอง239ด้วยครับ
จ้ะ ของฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้จะเปลี่ยนเป็นช่วงรีวิวเพจร้านของฝากที่จังหวัดระนองกันค่ะกับเพจที่มีชื่อว่าภูษาลักษมี เป็นร้านที่นำเอาผ้าปาเต๊ะที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายประจำท้องถิ่นของทางจังหวัดชายแดนภาคใต้นำมาออกแบบตัดเย็บเองเพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยโดยลวดลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้สีสันต่างๆเป็นรูปสัตว์เช่นนกยูงเพราะเขาถือว่านกยูงเนี่ยเป็นสัตว์มงคลค่ะพี่ลักษณ์เจ้าของร้านจะเป็นคนออกแบบดีไซน์เองเป็นสไตล์มินิมอลแล้วก็แฝงความทันสมัยเข้าไปค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณลูกค้าก็สามารถที่จะวัดไซส์สั่งตัดตามขนาดสัดส่วนของตัวเองก็ได้ใช้เวลาในการตัดเนี่ยประมาณ
ว้าว
2-3 วันเท่านั้น
แล้วออกแบบเองไม่พอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันคือการอนุรักษ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนจังหวัดทางชายแดนภาคใต้นะครับก็คือของดีจังหวัดระนองนั่นเองถ้าเกิดใครสนใจนะครับลองเข้าไปดูที่เพจของภูษาลักษมีครับหรือว่าติดต่อไปสอบถามกับทางร้านได้เลยคุณลักษณ์ครับเจ้าของร้านใจดีมากๆส่งถุงผ้าจำนวน3ถุง
ค่ะ กรี๊ด
มาเป็นของฝากให้กับแฟนๆไม่ต้องกรี๊ด
อ้าวไม่ได้ให้เราเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เอามาให้แฟนๆคุณจะกรี๊ดทำไม
อยากได้อ่ะ
อ๋อแต่ถ้ากรี๊ดแทนคุณผู้ชมมาได้นะครับ
กรี๊ดแทนคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจครับสามารถเข้าไปติดตามกติการ่วมสนุกในแฟนเพจของข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวกันนะครับ
จ้าก่อนหมดเวลาวันนี้นะคะเราไปอัปเดตปฏิทินท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันค่ะ
สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยร่วมกับ Smile Life Application และ Central พัฒนาจำกัดมหาชนขอเชิญเที่ยวงาน Farm to Home Save Farmer ร่วมอุดหนุนสินค้าเกษตรคุณภาพดีมาตรฐานสูงระดับส่งออกจากเกษตรกรโดยตรงในราคาประหยัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กรกฎาคม 2563 ที่ลานฟลามิงโก้ชั้น 1 Central Festival East View งานย้อนวันวานสะพานพุทธช็อป ชิม ชิล ร้านอาหารอร่อยอร่อยมากมาย สินค้าเสื้อผ้าแฟชั่น บรรยากาศงานวัดสวนสนุก ณ ตลาดสะพานพุทธ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 กรกฎาคม 2563
คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้นะคะ ทางแฟนเพจ Facebook ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว และรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะทาง YouTube พิมพ์ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรหญิงที่สวยแซ่บอลังการที่สุดจากร้านคาริซ่าแบรนด์ค่ะ
เถียงไม่ได้จริงคุณโบครับ
ใช่ไหมล่ะ
สวยแซ่บจริงๆ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพสวยๆของหมู่บ้านรักไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนาน เขามีวิถีชีวิตและก็บรรยากาศที่สวยงาม และก็ที่สำคัญคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ